สวัสดีครับ นี่คือรายการเสือใหญ่ IT News นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในรอบของเที่ยงคืน วันนี้มาช้านิดนึงนะครับ ข่าวแรกนะครับ SONY เผย พี เอส VITA สีขาวคริสตัลนะครับ ขายที่ฮ่องกงเป็นที่แรกนะครับ แล้วก็มีเกมเปิดใหม่ของทาง SONY นะครับ มากมายทีเดียว มี Gundam Seed นะครับ เปิดวันที่ เจ็ด มิถุนา มี Metal Gear Solid นะครับ เวอร์ชัน เอช ดี นะครับ สิบสี่ มิถุนา แล้วก็มี Ragnarok เวอร์ชันจีนกับอังกฤษนะครับ สิบสอง มิถุนายนนี้ ตามมาด้วยข่าวแอปฟรีนะครับ สนุกสนานกับฝึกสมองไปกับเกมแนวฟิสิกส์สุดเจ๋งนะครับ Feed Me O เอ่อ Oil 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 Feed Me Oil <laughs> ฟรีบน iPhone และ iPad นะครับ เข้าไปโหลดกันได้ รีบๆหน่อยละกันเดี๋ยวหมด ข่าวต่อมาเป็นมือถือนะครับ SAMSUNG เผยโฉม OMNIA M นะครับ หน้าจอ สี่ นิ้วระบบปฏิบัติการ Windows Phone สเปคห่วยแตกมากเลย เพราะว่ามันเป็น Windows Phone เจ็ดจุดห้า Tango นะครับ ที่อ่า ซี พี ยู มีกิกเดียว กล้อง ห้า ล้าน แบต หนึ่งพันห้าร้อย หน้าจอด้านหน้ามีกล้อง วี จี เอ นะครับ ตัวนี้คือเหมือนแบบว่าเขาเขา SAMSUNG ก็ทำเอาใจ Windows Phone แหละทำพอมีจะสเปคสูงๆไม่ได้ เพราะว่า Windows Phone ไม่ support แล้วก็มีเทปรายการแบไต๋ไฮเทคประจำวันเสาร์อ๋อนี่มันเมื่อวานนี่ แล้วก็เทปรายการของเรา ตามมาด้วยโปสเตอร์ SAMSUNG Galaxy S สาม นะครับ มาไทยแน่นอน เจ็ด มิถุนายนราคายังไม่รู้เท่าไหร่ แต่เว็บ samsung dot com slash th เอ่อ Galaxy เอส สาม ยังเข้าไม่ได้ ยังบอกว่าไม่พบข้อมูล ก็คงต้องรอวันนั้นก่อนจะเข้าได้หรือเปล่า โดยตอนนี้ก็มีแต่ราคาประเมินกันทั้งนั้น ตีกันไปว่าน่าจะ สองหมื่นสามพัน มั่ง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย มั่ง แล้วก็คลื่นแน่นอนครับ มีการแบ่งโซนเป็น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ของทาง เอ ไอ เอส ส่วน แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ของ ดี แท็ก กับ True นะครับ มีสองสีแน่นอนสีฟ้ากับสีขาว แล้วก็ตามมาด้วยข่าวของ MARK ZUCKERBERG นะครับ ลั่นระฆังวิวาห์แล้วก็คือแต่งงานเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมสละโสด เปลี่ยนสถานะจากโสดมาเป็นแต่งงานแล้ว โดยมีรูปของภรรยานะครับ อ้าว ลบไปแล้ว <laughs> อดดู ไหนเว็บแหล่งข่าวมีรูปไหมเอ่ย อ่า มี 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 ซูม ซูม แต่งกับเจ๊หมวยนะครับ น่าจะเป็นชาวประเทศจีนหรือเปล่าเอ่ย ก็ว่ากันไป ข่าวต่อไปเลยนะครับ เป็นเรื่องของ DroidSans Review นะครับ แอล จี Optimus ทรี ดี เอ็กซ์ นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เว็บไซต์ DroidSans นะครับ dot com แล้วก็อันนี้ข่าวเก่า Apple Censor Jailbreak นะครับ ในเนื้อหาบน iTunes ตามมาด้วยข่าวลือผู้ผลิตแท็บเล็ตรัน Windows RT นะครับ เจอปัญหาต้นทุนแพงเพราะค่าลิขสิทธิ์ Windows สูงนะครับ เขาบอกว่าต้นทุนเนี่ย ราคาก็ล่อไปหมื่นหนึ่งแล้ว ยังมาเจอค่าลิขสิทธิ์ Windows อีกจะขายสักเท่าไหร่เนี่ยถึงจะได้กำไร ก็ดูดูไปถ้าทางตอนนี้ Kindle ก็คงล้านลาล้านลากันต่อไป แถมเตรียมออกเวอร์ชันใหม่ในเร็วๆนี้ ตามมาด้วยข่าว Angry Bird เอ่อ เฮกิหรือเปล่า ผมจะไม่แน่ใจยังไม่รู้เลยมันอ่านว่าอะไรกันแน่ ยังหาคลิปวิดีโอที่อ่านออกเสียงไม่เจอ ไปให้ Google อ่านมันก็อ่าน H E I K K I ก็ ไม่รู้อ่านยังไงดี แน่นอนว่า สิบแปด มิถุนายนนี้มาแน่นอนเตรียมโหลด โหลดมาลงได้เลย แต่รู้สึกว่าจะเสียตังค์นะ ตามมาด้วยข่าว เอช ที ซี นะครับ เผยแอบเปลี่ยนระบบ Multitasking นะครับ เพื่อปรับให้ประหยัดแบต แล้วก็ส่งผลให้ background ปิดตัว เอ่อ ส่งผลให้แอปปิด background ปิดตัวเองบ่อย ยังไงวะ งง ก็เหมือนประมาณว่าในระบบ Ice Cream Sandwich ใน เอช ที วัน เอช ที ซี วัน เอ็กซ์ นะครับ ในรุ่นแรกๆที่ออกมาถ้าพูดถึงฟีเจอร์สุดเด็ดของ Ice Cream Sandwich ก็คงเป็น Task Switcher นะครับ ที่ preview หน้าจอขณะเปิดอยู่แล้วก็สั่งปิดได้เลย ซึ่ง เอช ที ซี ก็เขียนฟีเจอร์นี้ออกมาเช่นกัน แต่หน้าตาต่างจากของ Native โดยสิ้นเชิงนะครับ Native ก็หมายถึงที่มาพร้อมกับ Ice Cream Sandwich ตอนแรก เพราะว่าเขามาทำเป็นภาพสามมิติทางด้านล่างนี้ ทางนี้ ยู ไอ ที่ดูหรูหราฟู่ฟ้าไม่ได้แปลว่า เอช ที ซี แก้ไขแค่ตัวหน้ากากเท่านั้น แต่ทางแต่ทาง เอช ที ซี นั้นเผยมาว่าปรับแต่งแก้ไขในส่วนของระบบปฏิบัติการด้วย ทางส่วนของการจัดการใช้หน่วยความจำและการจัดการแอปที่เปิดไว้ข้างหลัง แต่และนี่คือสาเหตุสำคัญทำไมแอปที่เปิดไว้ใน background ถึงปิดตัวเองอยู่บ่อยๆ ทั้งๆที่ตัวแรมยังเหลืออยู่ บ่อยจริงๆ เปิดแอปได้ไม่เกินสามตัวก่อนหน้าก็ยังถูกปิดอยู่ เอ่อ ก่อนตัวหน้าก็ถูกปิดแล้ว ซึ่งหากมองในมุมมองผู้ใช้มันเป็นปัญหาในการใช้งานที่ติดขัดเลยทีเดียว เพราะทุกครั้งที่สลับไปใช้แอปอะไรสักอย่าง ตอนสลับมาทุกอย่างก็ปิดไปเลย <laughs> ในโหมดตลอด เอ่อ ต้องโหลดใหม่ตลอด แต่ เอช ที ซี ก็เหตุผลว่านี่คือเขาตั้งใจทำให้เกิดขึ้น ไม่ใช่บั๊กแต่อย่างใด เป็นฟีเจอร์ Sense สี่จุดศูนย์ ต่างหาก มัน มันเป็นการประหยัดแบตลงด้วย ผมว่าต่อไปถ้าเกิดอยากทำอะไรก็ไปโหลดเบราว์เซอร์ Opera มาแล้วเปิดหลายๆหน้าต่าง อยู่ในแอปเนี้ยแอปเดียวพอเล่น Facebook Twitter เล่นอยู่ในนั้นกันทีเดียวพอ อยากอ่านข่าวเกมข่าวนู่นข่าวนี้เปิดเว็บนู่นนี่นั่นก็ไปอยู่ในนั้นหมด ถ้าอยากเล่นเกมก็เล่นอย่างเดียว ถ้าอยากเปิดเว็บก็เปิดอย่างเดียว โอ้ลำบากเนอะ อย่างนี้ไงคนเลยหนีไปเล่นกับ Galaxy เอส สาม ไปหมด ข่าวต่อมาเรื่องข่าว DroidSans Unbox นะครับ เปิดกล่องดำ Oppo Find ทรี นะครับ หรือ Find สาม เอ่อ ทำไมอ่ะ บอกสเปคเหรอ Wallpaper นี่ดูซะสวยเลย อันหลังนี่ เอ่อ พื้นหลังนี่เหมือนกับของ Galaxy เอส สอง มันจะดูขรุขระนิดนึงทำให้เหมาะมือ สเปคต่างๆก็เหมือนเหมือนเดิม ราคาก็เหมือนเดิม แล้วเอามาทำไมอ่ะ อ๋อมีตัวรีวิว หน้าตาสดทรงแสงสี เล่นเกมแรงพอไหมเว็บลื่นหรือเปล่า อันนี้แนะนำดูรีวิวจากทางเว็บดอยแซนนะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกสเปคคร่าวๆก่อนละกันนะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ตีไป หมื่นสามพัน แล้วกัน แล้วก็ ซี พี ยู เป็น Dual Core ที่ถูกที่สุดในระดับราคานี้ เป็น ซี พี ยู ซี พี ยู หาไม่เจอ จำได้ว่า หนึ่งจุดสอง กิก ซี พี ยู อยู่ไหน เห็นบอกว่าแรมหนึ่งกิก มีพื้นที่ สิบหก กิก Android สองจุดสาม หน้าจอ สี่ นิ้ว ความละเอียด แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ อ่ะ เจอแล้ว Support สาม จี ทุกเครือข่าย เอ้ย ไม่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  สาม จี เฉพาะ ดี แท็ก กับ True เอ ไอ เอส ไม่ Support จอเป็น Gorilla Glass แล้วก็ ซี พี ยู หนึ่งจุดห้า กิก Dual Core โอ้แรงอยู่นี่ กล้องหน้า สอง ล้าน กล้องหลัง แปด ล้าน ถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี โอเค ป่ะ ไปข่าวต่อไปเลยดีกว่า เค เอฟ ซี นะครับ เอ่อ Pusher นะครับ Hunter แอป ล่าส่วนผสมในในอากาศ ล่า อ๋อ ล่าส่วนผสม <laughs> ใครเขียนเนี่ย เอาไปแลกกับคัชเชอร์ดื่มฟรีหมื่นแก้ว ก็ตอนนี้เข้าไปโหลดใน Google Play ได้ในฝั่ง Android นะครับ โอ้เขาใช้ ที ซี วัน เอ็กซ์ ด้วยอ่ะ ข่าวต่อมาทางการจีนยอมอนุมัติเข้าซื้อกิจการ Motorola ของ Google แล้วแต่มีหนึ่งเงื่อนไข เงื่อนไขนั้นคือ เอ่อ เงื่อนไขที่ทางจีนเสนอให้ Google คือ Google จะต้องให้ระบบปฏิบัติการ Android กับผู้ผลิตฟรีต่อไปอีกอย่างน้อย ห้า ปี เพื่อให้แน่ใจว่า Google จะไม่ผูกขาดระบบปฏิบัติการ Android ให้กับ Motorola แต่เพียงผู้เดียว ถึงแม้ Google จะบอกว่าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายกับการซื้อการครั้งนี้ เหตุผลนั่นก็คือเพื่อสิทธิบัตรในการเอามาแบ่งเอามาปกป้อง Android เท่านั้น ข้อตกลงครับข้อตกลงนี้คาดว่าจะมีผลภายในสัปดาห์หน้า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง แต่กำลังจะเริ่ม การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงก็แค่กำลังเริ่มต้น เวลาเท่านั้นจะเป็นการบอกในการเปลี่ยนแปลง แต่หวังว่าสุดท้ายแล้วก็คงได้ข้อสรุปที่ดีเหมือนกันนะ ก็เว็บ Google โดนแบนไปด้วยอ่ะ <laughs> จะเจาะได้ไหมนี่ เอ๊ะ แต่ถ้าเกิดถ้า Android เข้าไปในจีน เว็บ Google ก็ต้องใช้ได้ด้วยสิ เออ น่าคิด ข่าวต่อมา Microsoft แจก อีบุ๊กเกี่ยวกับ Windows เจ็ด Windows Phone เจ็ด เอส คิว แอล Server ฟรีนะครับ เมื่อ วันนี้ผมลองเข้าไปโหลดแล้ว อ่านไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษ มี Office สอง เอ่อ มี Office สามหกห้า แล้ว Office สองพันสิบ ด้วยนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ไฟล์ Mobi ของ Kindle นะครับ แล้วก็ไฟล์ อี พับ นะครับ ที่เป็นแบบ e-book อิเล็กทรอนิกส์ที่อ่านบนมือถือได้ ข่าวต่อมา Microsoft จัดโปรโมชั่นเอาใจนักเรียนนะครับ ซื้อคอมพิวเตอร์ พี ซี แถมเครื่องเล่นเกม Xbox สามหกศูนย์ ยังไงเนี่ย <laughs> ซื้อโน้ตบุ๊กแถมเครื่องเล่นเกม โดยราคาขั้นต่ำนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรเนี่ย ซี เอ ดี ประเทศอะไรเอ่ย แคนาดาหรือเปล่า หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ในประเทศแคนาดา และเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ในขั้นต่ำราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ในประเทศสหรัฐอเมริกา จะได้รับเครื่องเล่นเกมฟรีนะครับ Xbox สามหกศูนย์ สี่กิก เอ๊ะ ทำไมมันน้อยจัง โดยสามารถซื้อได้ตามร้านเครื่องตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าจะเป็น Best Buy Dell dot com นะครับ แล้วก็ เอช พี Direct dot com นะครับ Microsoft Store แล้วก็ Newage dot com ในสหรัฐอเมริกา ข่าวนี้จะอ่านไปทำไมเนี่ย มันไม่อยู่ประเทศไทยเลย <laughs> ข่าวต่อมา SAMSUNG เปิดตัว Galaxy Pro Pro Cam หรือเปล่า เน้นกลุ่มผู้ใช้งาน Android ระดับกลางที่สหรัฐอเมริกานะครับ รู้สึกข่าวนี้เคยอ่านไปแล้ว สเปคก็เคยบอกไปแล้ว แบต พันห้าร้อย ซี พี ยู ไม่บอก แรม หนึ่งกิก พื้นที่ สองกิก อะ พื้นที่ไม่บอกนี่ หน้าจอ สามจุดห้า ตามมาด้วยแอปฟรีนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอเก๋ๆใน Lomo ด้วย Lomo Video แจกฟรีบน iPhone และ iPad จำกัดเวลา วันนี้มีแต่ข่าว Microsoft แฮะ ตามมาด้วย Microsoft เปิดตัว เอ็น เอ เอส นะครับ ปลายฤดูใบไม้ผลิเผยยังมีแนวทางประยุกต์ใช้ Kinect อีกมาก แต่ยังต้องเผยความเป็นส่วนตัวเป็นสำคัญนะครับ อืม มันก็จริงนะ เพราะว่ามันเป็นกล้องวิดีโอนี่ แล้วจับตัวเรา Microsoft บอกว่าสามารถประยุกต์ใช้ Kinect ได้อีกมาก โดย โดยตัวอย่างที่เห็นก็จะ จะเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถรับรู้ว่าผู้ชมโฆษณามีปฏิกิริยาต่อโฆษณาอย่างไร มีคนอยู่ในบริเวณนั้น กี่คน ถ้าเรารับรู้ได้เราสามารถตอบสนองอาทิโชว์โฆษณาเดิมต่อไป หรือเปลี่ยนโฆษณาเป็นเวอร์ชันอื่นก็ได้ พูดแต่แบบนี้มันล่วง ล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนี่นา ข่าวต่อมาแอป S-Voice บน Galaxy เอส สาม หลุดออกมาอีกแล้ว อารมณ์เหมือน Siri ใน iPhone สี่ เอส เลย เท่าที่มีผู้อัปโหลดไฟล์นี้มาทดสอบได้ใช้ใน Android สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ต้องรูทเครื่องให้เรียบร้อยก่อน โดยทีมงาน เอ่อ Engadget นะครับ ได้ทดสอบแล้วว่ามันใช้งานได้จริง สามารถดาวน์โหลดและดูวิธีการได้ใช้เว็บ X เอ็ก ดี เอ Developer นะครับ สวยแล้วไง อารมณ์เหมือนไอ้ Flipboard นั่นเลยที่มันหลุดออกมา ข่าวต่อมา แมน แมนไดว่านะครับ กลายเป็น distro ที่พัฒนาโดยชุมชน Linux สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ มีชะตาชีวิตลุ่มๆดอนๆมาตลอดในช่วงหลัง เพราะว่าบริษัทแม่ Mandriva เอส เอ นะครับ มีปัญหาทางการเงินเรื้อรังจนทีมพัฒนาแบ่งแยกไปทำ distro ใหม่ชื่อ เอ่ เมเกียนะครับ ล่าสุดทาง เมน เมนดีว่านะครับ เอส เอ ประกาศปรับทิศทางของบริษัทอีกครั้ง โดยการปิด โดยการเปิด <laughs> ไม่ใช่ปิด เปิดการพัฒนาดิสโทแมนเดว่าเป็นโครงการของชุมชนที่ไม่ขึ้นกับบริษัทของ Mandriva เอส เอ อีกต่อไป ลักษณะเดียวกับ Fedora นะครับ ที่ไม่ขึ้นกับ Red Hat กระบวนการเปิดการพัฒนาดิสโทแก่ชุมชนจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า และเราก็น่าเห็นข่าวคราวโครงการในช่วงเดือนหน้า แต่ผมเองก็ไม่สนใจมาละ รอ Windows แปด ดีกว่า ตามมาด้วยเทปรายการแบไต๋ไฮเทคประจำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ข่าวต่อมาด้วยมือถือแท็บเล็ตไซส์ยักษ์นะครับ ถือมือถือไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเพราะโลกนี้มีไฟล์คลิก มือถือทุกวันนี้ยิ่งวันก็ยิ่งใหญ่ล้นมือขึ้นเรื่อยๆ เครื่องก็ลื่นหล่นก็ง่ายหล่นพอหล่นแตกก็มานั่งโวยวายไปไปเปลี่ยนกระจกเครื่องกันใหม่ <laughs> จะใช้มือ จะจะเล่นมือเดียวก็เริ่มเปลี่ยนจาก คำว่าลำบากมาเป็นคำว่าเป็นไปไม่ได้ หรือจะเป็นแท็บเล็ตนี่ก็ไม่ต้องพูดถึง ถ้าหากโหนรถเมล์แล้วก็ต้องถือมือที่สาม ถ้าหากโหนรถเมล์จะต้องหามือที่สามมาโหน ก่อให้เกิดปัญหาครอบครัวอีก ก็มือที่สามไง ใครเขียนมุกวะเนี่ยตกลงข่าวจากไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเว็บแฟลชไฟล์นะ เขาบอกว่า เรื่องเอ่อเรื่องแบบนี้นะครับเป็นจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ เมื่อมีไฟล์กริดนะครับ เพื่อแก้ปัญหานี้โดยแปะอุปกรณ์เล็กๆไว้บนฝาหลังแล้วก็ใช้นิ้วบีบทำให้คราวนี้ไม่หล่นแล้ว ถ้าฝาหลังไม่หลุดนะ <laughs> อย่างนี้ Galaxy สองใช้ไม่ได้สิ โดยไฟล์กริดตัวนี้ รับแรงได้ไม่น้อย เพราะใช้ได้ตั้งแต่มือถือยันแท็บเล็ต แล้วก็ ถ้าที่ลองดูแล้ว เออ หนีบแบบนี้นิ้วไม่บวมเลย <laughs> อารมณ์เหมือนไม้หนีบผ้ามาหนีบมือเลย ตามมาด้วยข่าว Windows Phone นะครับ มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงกว่า iPhone ที่ประเทศจีนไปที่เรียบร้อย ก็แง่ละไปกีดกันเขาขนาดนั้นขนาด ยัดขวดยัดกระโปรงก็ยังไม่ให้เอาเข้าประเทศเลย ข่าวสุดท้ายนะครับ แอปฟรีมาช่วยโดเรมอนตกปลากับเกมน่ารักกับโดเรมอน Fishing ทู นะครับ ฟรีบน iPhone iPad แล้วก็ Android เออให้โหลดได้หน่อย เดี๋ยวโหลดมาเล่นดูดีกว่า ไงขอบคุณมากที่วันนี้ติดตามชมข่าวกันนะครับ และติดตามชมอีก สิบสอง ชั่วโมงถัดไปกับในเสือใหญ่ ไอ ที News ในเทปนี้ขอบคุณมากครับตามชมกัน แล้วก็อย่าลืมชมเทปย้อนหลังที่เว็บไซต์ ที วี ดอท ซี ที เค ดอท คอม นะครับ สวัสดีครับ